อากาศร้อนขนาดนี้อยากได้กาแฟสักแก้ว เจอแล้วร้านประจำของเรานะคะ นึกถึงกาแฟดริปต้องนึกถึง Mezzo X Drip Cafe จุดเด่นของที่ร้านนะคะ จะเป็นกาแฟดริปสดแก้วต่อแก้วเลยค่ะ โอ้ลืมบอกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Mezzo X Drip Cafe นะคะ สาขาหอการค้าค่ะ ซึ่งตัวร้านนะคะจะอยู่ในมอเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะสั่งเป็นตัวลาเต้เมล็ดกาแฟป่าเมี่ยงค่ะ ซึ่งจะเป็นคั่วกลางนะคะ แล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยมาจากจังหวัดลำปางเลยค่ะ ตัวกาแฟนะคะจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ซึ่งจะมีตัวรสชาติเปรี้ยวเล็กๆนะคะ ติดที่ปลายลิ้นค่ะ จากดื่มแล้วนะคะเราก็อยากมีคาเฟ่น่ารักน่ารักเป็นของตัวเองเลยค่ะ เราได้ยินมานะคะว่าตัว Mezzo X Drip Cafe เป็นแฟรนไชส์กาแฟดริปนะคะ ที่ลงทุนน้อยไม่ต้องใช้คนเยอะค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะมีเมนูให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนูเลยค่ะ ส่วนเบเกอรี่นะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเนยสดทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือมีระบบจัดการง่ายนะคะ แล้วก็มีทีมงานคอยดูแลให้ด้วยค่ะ ส่วนการออกแบบร้านนะคะ ก็คือเราสามารถออกแบบสไตล์คาเฟ่ของตัวเองได้เลยค่ะ แค่คิดก็ฟินแหละ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ คุณลูกค้ารบกวนคืนผ้ากันเปื้อนทางนี้เลยค่ะ